โอเคครับผมก็อยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน betflik13 นะ ช่วงนี้ก็สิงสถิตอยู่ในแต่ betflik13 นะครับผมก็ชอบเว็บนี้มากเลยอะ เกมเยอะ รูปแบบเกมดีนะครับ เล่นง่ายมากครับผม สุดจริงครับเว็บนี้ ก็ไปลองหาจัดกันได้นะที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับผม มากันครับ ผมจะเล่นเกมอะไรดี มันเยอะเกินไปนะตอนนี้ เลือกไม่ถูก โอเคเกมนี้ละกัน Wi-Fi Work เอาเกมที่ไม่ค่อยได้เล่น แบบว่าไม่เคยเล่นมาก่อนอะไรประมาณนี้ฮะ ก็จัดกันไปฮะ Turbo Auto ไปครับผม ก็ทุนมา20,000นะ bet 400นะ ก็คาดหวังว่าสักเท่าหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเกมใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นนะ แล้ววายแตกใบดอกไม้ไฟแต่อุ้ย6,000นะ 6,000นะครับเฮ้ย มาถึงก็เอาแล้วนะครับ เกมใหม่นะ บวกได้ไม่ยากนะครับ K มา240ครับแล้ว Q มา400ครับแล้ว ได้เท่านี้แหละ แล้วอะไรล่ะ แล้วก็ Q มาจังหวะนี้ครับ แล้ว scatter แบบนี้หมายความว่าเข้า free game หรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับเข้า free game ไปครับ10หมุนครับผมมาฮะ อะไรกันครับเนี่ย เว็บ betflik13 จะเข้า free game ง่ายเกินไปหรือเปล่า ไม่เคยเจอเว็บไหนเล่น ได้เข้า free game ง่ายขนาดนี้เป็นจอร์ดดูคลิปเก่าของที่ผมเล่นเว็บนี้นะ โอ้โห สุดจริงฮะ นะ เข้า free game แล้วก็เอาหน่อยแล้วกันนะ ให้มันจบๆที่ free game ไป แล้ว Y เด้งลงมาตรงกลางแบบนี้มี A อยู่แล้ว Q แตกโป๊ะไปครับ5,400แล้วยังเป็น Y แล้วอีก1,900แล้วโอ้โหช็อตที่3ไม่ได้นะ ได้มา7,000กว่าก็โอเคฮะ Y ค้างแบบนี้4,800แล้วโอ้โหช่อง2ไม่มีตัว K นะครับ เสียดายมาก Y ค้างอีกที Y ไม่ค้างเลยก็ได้อยู่1,400 A มาช็อตนี้ฮะ ขอช็อตหนักๆสักทีเถอะ แล้ว Y มาแบบนี้ตัว J ไหลลงมาต่อเนื่องประทัด960แล้ว Q 4,800แล้วประทัดอีก320ว้าว ดอกเมื่อกี้ได้ไป6,600นะ ก็มี40,000กว่าแล้วนะฮะ ตอนนี้นะ ก็ได้อยู่นะเกมนี้นะทำเป็นเล่นไปก็บวกกำไรเรียบร้อยเดี๋ยวลอง โอ้โห เข้าอีกครับ2,000ครับ แล้วไหลครับ จะตัดเศษไอ้ห่าได้มาอีกหมื่นแล้วเนี่ย เห็นไหมครับช็อตเมื่อกี้ มันเหลือ40,000นิดๆผมจะตัดเศษไง กลายเป็นรางวัลก้อนโตซะอย่างนั้นนะฮะ <laughs> ไม่จบครับ ยังติดใจว่ามันแตกรัวๆเลยว่ะ นี่ไงวายมาอีก1,400นะ50,000ละเลิกดีกว่านะ ไปเจอคลิปหน้านะ betflik13ขอบคุณมากครับผม